สวัสดีครับผม พบกับช่อง ดาวรุ่ง FAMILY นะครับผมวันนี้พ่อพล ก็ จะมาต้มยาสมุนไพรให้กับน้องวาเลนไทน์นะครับผมเพราะว่าน้องวาเลนไทน์ เจ็บขานะครับผมเจ็บขาข้างหลังนะครับผมเรา เลยต้องทำการ รดน้ำสมุนไพรให้กับน้องครับผม ส่วนคุณแม่ดาวรุ่งก็ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับส่วนน้องวาเลนไทน์ไทน์นี้เจ็บนะครับผมเจ็บขาหลังนะครับผมเดี๋ยวเราต้อง ไปดูว่าสมุนไพรมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับอันนี้ก็ไปหาอ่า อ่ามดแดงด้วยนะครับผมแต่พอไปหามดแดงแล้วที่ไหนได้ครับได้ทั้งมดแดงได้ทั้งไข่นะครับผมแม่ดาวก็บอกว่าแม่ดาวบอกว่า
ไข่เฮ็ดเมนูมื้อแลง
อ่าครับผม ธรรมดาก็จะเอานี่ครับผมจะเอามดแดงเนี่ยครับมาต้มเอามาต้มครับโอ้ผมผิดเนาะเอามาต้มเป็นยาสมุนไพรให้กับน้องช้างด้วยนะครับผม
<laughs> ก้อย ก้อยไข่มดแดง ไม่น่าจะเอาจะเอาแต่แม่มัน
มีมดแดงครับ เอาแม่มันอะไรคือแม่มันจ๊ะ
แม่มดแดง
โอ้โหแม่อ้วมีอ้วครับผมภาษาบ้านผมเอิญมีอ้วครับ
จะเอา ไม่แม่จะเอาแม่มดแดงไปต้มใส่สมุนไพร
อ๋อเหรอฮะอ๋อครับเอามดแดง
แม่เป่งเขาเอิ้นแม่เป่ง
บอกอ่าครับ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 
พอพ่นนี่
รู้จักไหม
ไม่มี ไม่ช้างไม่ได้กินอ้อยนานแล้ว
อืม
ยายหนูคือว่าวันนี้หนูจะไล่ไหมมันไม่มีอ้อยอ่ะ
อ่านี่ครับนี่ครับ
เอาไม่มีอ้อยก็ไม่ต้องใส่
เราก็จะใส่หลายอันเหมือนกันครับ
โอ้ยหนึ่งสต็อปตุมีเต้น <laughs> อะไรใหญ่ในจานเนาะ
อ่า อ่านี่ก็นี่ครับแบบนี้หลายอันครับนี่
นะไม่ได้กินอ้อยนานแล้วกินแต่กล้วย
นี่ นี่ เราก็จะต้ม
ไม่กล้วยมันเหลือสองสามปีเลยยายให้มาดูอ้อยอ้อยต้นเท่านี้จะไปเอา
ไม่มี
ก็นี่ครับเราก็จะใส่แล้วก็จะต้มครับต้มเสร็จก็ให้มันน้ำเบาให้อุ่น
ไม่น่าจะมีอะไรอ้อย ไม่เคยได้ใส่อ้อย โอ้ยมันเป็นยายใหญ่ในจานโนโนโอ้ย
ครับผมระเบิดตัวนี้อ่านี่ก็
เอา
อะไรเด้อ
ใส่ให้ครบสูตรครับผมมันติดกันแล้วนะครับผม ตอนที่ผมไปเอา มดแดงนะครับผมขึ้นไปสูงเนาะสูงเติบครับผม สูงกว่าหลังคานี่ครับขึ้นไปปุ๊บ ตัดปุ๊บนั่นแหละครับ เต็มหัวครับมาก เงี้ยวเงี้ยวใส่ไหมทุกรอบเลยไม่รู้เป็นไร ตัด เจริญครั้งปินใดเนาะ โน้มดักเกิดเนาะ ยังภาษาสมิง
เดี๋ยวต้มน้ำเสร็จก่อนเด้อต้มยาเสร็จก่อนยา ออก ให้แบบเข้มข้นก่อน ชวนกันโยกเลยนะคะ ชวนกันโยกเลย เดี๋ยวแม่ดาจะจัดการเมนูเย็นนี้นะ นี่เมนูเย็นนี้ของเรา
เอิมจนจอบอันจนบานเลย จบซะมันเป็นเบอร์
นี่นะ นี่เอาฟันฟืนใส่ก่อน
ครับ
ให้มันแบบเดือดไวๆ
ให้มันเดือดครับเนาะ
จ้าให้มันเดือดไวๆ โอเคโอเคมีมีหลายอย่างมีมีกี่อย่างพ่อพลที่พ่อพลใส่ไปอ่ะ
โอ้โหเยอะเลยครับผมหลายอย่างมากเลยครับผม
มีเปลือกสะเดา เนาะ
นี่ครับผมมี
มีเปลือกสะเดาม
เปลือกสะเดีาต้นไม้ยีราฟเออต้นสาบเสือ
ต้นสาบเสือ
ต้นสาบเสือต้นพลูแดง แล้วก็มดแดงแล้วก็หอยครับผม
เปลือกหอย
นะฮะ
ค่ะ แต่บางคนเขาก็ใส่ไอ
แล้วก็ใบตะใบตะไคร้ครับผมใบตะไคร้
อ่า
ครับใบตะไคร้
บางคนก็ใส่ปลาร้าด้วย
บางคนก็โอ้โหแบบ
ปลาร้าด้วยแล้วก็
ปลาร้าแพงนะจะใส่ไม่ได้นะบางทีบางคนก็แบบ
<laughs>
เอาน้ำที่ล้างถ้วยล้างชามแบบที่แบบสะอาดๆนิดนึงครับ เขาก็จะใส่ไปด้วยเนาะ แต่ วันนี้ก็ดูครับเนี่ยได้ พอผมไปขึ้นตักเอ่อเอาไข่เอาเอามดแดงมาก็ก็ก็
ไข่มดแดงพร้อมแม่เป้งค่ะ
ก็ได้ครับ ได้ เงไข่ได้พ่อผมเป่งมากครับมีเป่งมากครับผมรู้
อืม
สงสัยไม่ได้ต้องทำกินเย็นนี้แน่นอนครับผม
กินเย็นนี้ล่ะค่ะสิก้อย
ครับ โอ้ย
แมน
แสบติดใจแล้วครับผม
ก้อยแซ่บๆเลยค่ะเมนูเย็นนี้ ได้ถ้วยหนึ่งอยู่นะสองคนอิ่มอยู่นะคะแม่แม่
<laughs> ได้ได้ อิ่มอยู่สองคนเนาะ
จ้ะ อิ่มอยู่ รู้สึกว่าเตาพ่อพลจะเล็กนะคะแม่แม่จ้ะ เตามันน้อย
เราโทรใส่เตา
<laughs> ก็ได้อันก็ต้มได้อยู่ก็ต้มมาจนอันนี้แล้วเนาะ อ่าน้องวาก็ พุ่นค่ะ โยกซ้ายโยกขวารออยู่นู่นนะ <laughs> รอน้ำยา
ก็ยาสมุนไพร
รอยาสมุนไพรนะคะ
ไม่ใช่น้ำยาไม่ใช่น้ำยาขนมจีนเนาะ
อะรออะไรนะ
ยาสมุนไพร
รอยาสมุนไพร
ยาขนมจีนเนาะยา รอน้ำยามา น้ำยาขนมจีนเนาะน้ำยาต้องบอกคือครับ
ต้องต้มอีกประมาณกี่ชั่วโมง
แล้วก็อู้นี่ก็ตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่ะอันนี้ก็ต้มตั้งแต่เที่ยงแล้วอันนี้คือเมื่ออุ่น
อุ่นเนาะ
อุ่นแล้วก็ใส่ไอ้สาบเสือลงไปอีกใช่ไหม
จับเสือแล้วก็ไอ้ต้นนี่งูกระดูกงูกระดูกงู
ต้นอะไรต้นกระดูกงู
ครับผม
ใส่เพิ่มไป
แล้วก็มดแดง
อ่าแล้วก็มดแดงนะ
เปลือกหอย
เปลือกหอยลงไปด้วยนะคะ เปลือกสะเดาด้วย รู้สึกว่าพ่อพลนี่จะจำ ได้ไม่ครบนะเนี่ย มีตะไคร้ด้วยใช่ไหม
อือฮึ เร่งไฟนิดนึงนะครับจะได้เดือดครับผมจะได้ เพราะว่าน้องวาก็ อยากจะหายนะครับเนาะพอหายปุ๊บก็จะได้เดินแบบคล่องๆนะครับผม <laughs> ครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าทำไมเขาถึงยอม วิ่งแล้วพลิกพลิกพลิกลงปุ๊บแล้ว เจ็บขาตัวเองแล้วยอมเดินตาม ตามพ่อควานแม่ควานไปจนถึงที่เขาไปอาบน้ำนะครับผม พอไปถึงที่ถนนเสมอครับเทียบดินแบบเรียบๆอย่างนี้ครับผม ดินเรียบๆอย่างนี้ครับผมแม่ดาวบอกเอ้าพ่อคุณ น้องวาเป็นอะไรอ่ะเอ้า ไม่รู้นะเมื่อวานก็ยังดีๆอยู่วันก่อนก็ยังดีๆอยู่ก็เดินไปเที่ยวกินตามป่าตามอะไรก็ดีๆอยู่แต่พอที่ไหนได้ครับผม พอให้แม่ดาวหยุดปุ๊บผมก็ลงจากแม่ดาวปุ๊บไปดูอ้าว โอ้โหแน่นอนเลยเนี่ยวิ่งตาม คุณแม่ เมื่อตอนที่ ไปเที่ยวป่าไปกินหญ้าแล้วอาบน้ำหมูนะครับผมก็วิ่งตามแม่นะครับผมตอนนั้นน้องเขากินไม้ไผ่อยู่ตรงนี้ครับผม ผมก็วิ่งเออผมก็พาแม่ดาวรุ่งออกไปห่างเขาประมาณสิบเมตร พอห่างไปจากสิบเมตรปุ๊บ น้องวาก็จะวิ่งตามแม่พอวิ่งตามแม่ปุ๊บทีนั้นก็ลักษณะคล้ายๆว่า เดินตามคันนานะครับผมวิ่งตามคันนาอย่างเงี้ยปุ๊บก็คันนาก็บางทีก็สไลด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมสไลด์ ปุ๊บ ก็ทำให้น้องขาพลิกนะครับผม ขาพลิก ผมว่าเอ้าทำไม เขาไม่หยุดเดินเนาะ ธรรมดาคนเรานี่ถ้าขาเจ็บนี่ต้องหยุดเดินครับแสดงว่าเขาก็ ก็พอพอทนได้ครับพอทนได้พอจะ อืมคืออย่างน้อยก็ ไปได้เพราะว่า ห่างแม่หรือเปล่าไม่รู้ติดแม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะ น่าจะน่าจะอย่างนั้นแหละผมว่า <laughs> มากกว่าครับผมเจ็บก็ยอมทนเพื่อจะได้ไปกับคุณแม่เนาะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผลปัญหาก็มาอยู่ที่แม่ดากับพ่อคุณแล้วอันนี้ต้องต้องดาครับผมตอนนี้ ยาก็จะหมดแล้วนะครับแม่ยาก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเอายาเป็นขวดมาให้ดูครับผม ครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูครับผมแม่แม่ครับ ขอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผมน้ำมันที่ที่เราทากันนะครับผม ที่ทาให้กับน้องวานะครับผมเรียกว่าหลายๆเชือกครับผมเป็นน้ำมันเอ่อเนี่ย เขาเรียกน้ำมันอะไร น้ำน้ำมันนวดตรางูครับผมเนี่ยฮะน้ำมันนวดตรางูนะครับผมเห็นไหมฮะ น้ำมันนวดตรางูครับผม ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวฮะ ก็พอดีได้มาจากคุณหมอฝั่งสุรินทร์เนาะคุณแม่
ค่ะใช่
ครับผมพอดีคุณแม่มาเออคุณหมอมาดู
เดี๋ยวถ้าคุณหมอสุรินทร์มาจะไปขอ
ช้างหลายๆเชือกครับ ครับทุกคนครับ จะได้ขอไว้เผื่อ ไม่เผื่อหรอกขอไว้ทาให้น้องให้หายให้หายเนาะครับผมไม่ได้เผื่อหรอกไม่อยากเผื่อเลยครับผมไม่อยากเผื่อครับให้หาย
ก็ทาทา ใช้ทั้งยานวดแล้วก็ ใช้ประคบด้วยนะ
ครับไปประคบไว้นวดนวดตามเท้าครับ ให้กับน้องช้างครับ ถือว่าน้ำมันนี่ดีนะฮะดีมากครับผมหายากนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะเก็บ เอื้อนยังก็มดแดงบ่
แม่มดแดง
แมงมดแดงครับผมใส่น้ำอันนี้ให้มัน มีรสชาติเออมันมีรสชาติให้ เออเรียกว่าเพิ่มเพิ่ม
เดือดแล้ว
ครับผมดู มดแดงกระหลายอยู่ดิไข่กระหลายหลายครับผมเนาะ อู้จะสเก็บแบบได้
มีไข่ตรงพร้อม
ครับผม อันนี้ก็แบบนี้ก็เอิญเอิญอย่างครับ
แม่เป้ง
ฮะแม่เป้ง อ๋อแล้วตัวผู้เป็นแบบไหน
<laughs>
แม่เป้ง <laughs> เอ้า ก็ถามไปดีอันนี้เอิญแม่เป้งแล้วตัวผู้แบบไหน ตัวผู้มันมีปีกเป็นบ่ สงสัยจะใช่เนาะครับเนาะ แม่เป้งมีปีกตัวผู้มันมีปีกแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม อืม ว้าว โอ้ครับอันนี้ก็ พอดีผม ขึ้นไปก็สูงมากเลยนะครับผมแค่ตัดแค่นั้นแหละครับผมเอากระสอบไปใส่นะครับกระสอบไปใส่แล้วก็ หมดแรงก็เต็มมือเต็มมือแล้วก็ บางตัวก็เยี่ยวใส่ตาครับมันแสบแสบอยู่ ล้างน้ำไปแล้ว โอ้ มันสิเลี้ยวง่ายบ่เจ้านี่สิ หึ
ใส่โชว์ไข่เบิ่งนี่
หึ
โชว์ไข่เบิ่งนี่
ไข่หยัง
ไข่ตรง
โอ้พูดพูดให้ชัดได้แม่อะไรไข่ไข่โอ้โหแม่ก็พูดเนอะโอ้โหไม่ดาวบอกโชว์ไข่ครับผม ผมก็อืมโชว์ไข่ได้ไงบ้าสิเนาะมันเป็นแน่ครับ
บ่แม่นโชว์ไข่เจ้าดอก
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะใจเย็นนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับผมเอาให้เบิ้งเอาให้เบิ้ง
ไข่เตรียมที่จะไปโกย
อืม ว้าวครับนี่ครับ ใจเย็นไหมนี่ ดูฮะดูนี่
นี่โอ เตรียมแซ่บค่ะก้อยมื้อแลงค่ะเมนูเย็นนี้นะคะ
น่าจะอร่อยครับผม อือหือก่อนมาเล่งครับผม เย็นนี้เย็นนี้มีเมนู
จ้ำกับไอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็นึ่งแล้วแล้วแหละ
อือหือ แน่นครับ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะคุณ
หืม
เออไม่ต้องใส่น้ำเอาใส่เออนั่นแหละใส่ธรรมดาเลย
เมนูนี้เด็ดครับผม
เมนูเด็ด
เด็ดครับ
อาหารชั้นสูง
อืม
<laughs> วันนี้เราจะได้กินอาหารชั้นสูงนะพ่อพล
อาหารชั้นสูง
นี่ค่ะ
ครับ
เตรียมใส่หม้อเลยเนาะเตรียมสิ
อืม
คนคนคนก่อยเลยเนาะ
ก้อยเลย
โอ้แซ่บเลยค่ะ
เสียบ
เดี๋ยวแม่ดาวจะต้องไปเตรียม พริกข้าวคั่วหอมแดง
อย่าเอาผิดหลายด้วยครับ
ใส่ปลาร้าน้อยๆค่ะบ่เอาเผ็ดหลาย
ครับ ผิดหลายก็กินไปได้ ขอบคุณครับผมถ้า คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมช่องคุณแม่ดาวรุ่ง Family นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเปิดครับผมเป็นครั้งแรกครับ <laughs> ครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ ให้กับคุณแม่ดาวรุ่งครับผมและก็น้องวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ